3 รองเลยนะ 3 รองนะ 3 รองนะ ดำต่อรอง 7 นะ 3 รองนะ ตัวแดงรองบ่อไปแล้วนะ ตัวแดงรองบ่อไปแล้วนะ ตัวแดงถูกต่อรองบ่อไปแล้ว ตัวแดงมันรองบ่อไปหนึ่งทีแล้วนะ เซรองเลยนะ เซรองนะ เซรองนะ 2 ก้าวรองนะ 2 ก้าวรองนะ 2 ก้าวรองนะ อย่าหาว่าปลาหลาดไม่มันนะ ตัวอะไรนี่นะ 6 รอง ดำต่อ 6 ครึ่งนะ 6 รองนะ ดำต่อ 6 ครึ่งนะ 6 รองนะ ตัวดำแผลมากจังเลยครับ ตัวดำแผลมากครับ หูแตกตาแตกมาแล้วตัวดำครับ ดำต่อ 6 ครึ่งนะ 6 รองนะครับ ตัวดำพยายามคลาดมาก่อนนะ ต่อ 8 7 รอง ดำต่อ 8 7 รอง
อย่ามานะ อย่ามา
ดำวิ่ง นี่ แดงได้ไม้เดียว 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 ต่อวัวไหม แดงต่อพันลอย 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 ปิดไม้ทีครับ ปิดไม้ที แดงต่อพันลอย พันลอยรองแล้ว พันลอยรอง แดงต่อรอง พันลอยรอง แดงต่อรอง พันลอยรอง แดงต่อรอง พันลอยรอง ตัวดำถูกต่อวิ่งไปแล้วนะ เอาแดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว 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 มันกินเอาแล้ว สมาชิกเออ มันกินเอาแล้ว แดงชนะ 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 มันกินเอาแล้ว สมาชิกเออ วัวรองแล้ว วัวรองนะ หกคู่ซ้อนเลยครับ วัวรองหนานะ ลายงามตามใจลูกบ่าวครับ หรือว่าลายน้ำแข็งครับ น้องมันนี่บ้านซาลาไหมครับ ตัวลายตัวแดงครับ วัวรองเป็นฝ่ายชนะ ใช้เวลาไป 16 นาทีครับ แดงชนะนะ แดงชนะนะ วัวรองชนะ หกคู่ซ้อนนะ ลาย